สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เก๋และเฮียหว่องนะคะ จะพาทุกคนนะคะมาที่งาน Pet Expo ค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะคะ ว่าข้างในงาน Pet Expo นี้จะมีสินค้าดีๆยังไง แล้วก็มีกิจกรรมอะไรนะคะ ให้เฮียหว่องเดินช็อปเดินชมนะคะ แล้วก็เดินเล่นกันนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในงาน Pet Expo นะคะ ปี 2024 นะคะ ซึ่งปีนี้เก๋บอกเลยว่าไฮไลท์ของเขามีเยอะมากมายเลย เดี๋ยวพาไปดูอย่างแรกเลยก็คือโซนอาหารนะคะ ตอนนี้เฮียหว่องเราก็เพลิดเพลินมากด้วยของกินที่หลากหลายมากๆเลย ทุกๆบูธอะเก๋บอกได้เลยว่าเขามีให้ test ก่อน ใครที่พาน้องแมวมาได้เปรียบมากๆเลย ชอบอะไรไม่ชอบอะไร แกะกินเลยลูก กินให้มันสุดไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะหว่องวองก็ตะลุยกินค่ะ บอกเลยว่าถ้าไม่ชอบอะไรหว่องวองไม่ซื้อแน่นอนแต่สรุปที่กลับมาได้คือเต็มเป๋าค่ะทุกคน และจากนั้นนะคะเราก็พาเฮียหว่องนะคะ ไปตะลุยดูค่ะว่าของใช้ที่จำเป็นต้องใช้ของเขามันมีอะไรบ้าง ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าของใช้ที่จำเป็นต้องใช้ในเฮียหว่องไม่ซื้อสักอย่างค่ะ แต่สิ่งที่เขาชอบและถูกใจนะคะ ชุดสายจูงใหม่ค่ะ สีฟ้าลายฉลุเลย และที่พลาดไม่ได้นะคะ ที่บูธของบุญถาวรนะคะ ซึ่งเขามีกิจกรรมร่วมนะคะ สร้างบล็อกแมวหรือว่าบ้านน้องแมวนะคะ ใครก็ได้มาอุ้มเฮียออกทีค่ะ ไฮไลท์สุดๆ ด้วยฉากที่สีชมพูหวานแหววนะคะ ขึ้นกับเฮียหว่องมากๆเลย ได้รูปโปรไฟล์น่ารักกลับมาทั้งน้องแม่แมวแล้วก็น้องแมวนะคะ และในอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เก๋รู้สึกว่าทาง Pet Expo ใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ เขาได้มีการแยกค่ะ ระหว่างห้องน้ำน้องหมาน้องแมวนะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ให้ลูกๆของเราเข้าไปใช้บริการได้นะคะ บอกเลยกระบะใหญ่โตมโหฬารมากหว่องวองนี่ปลื้มสุดๆ
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะในงาน Pet Expo นะคะ น้องหว่องวองนะ ได้ของเยอะมากมายเลย แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะจนตอนนี้ ตุยแล้วค่ะ วันนี้เก๋และน้องหว่องวองต้องขอกลับไปพักก่อนนะคะ เดี๋ยววันยังไงนะคะ เจอกันนะคะที่ EP นะ วันนี้ บ๊ายบาย